เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ครับทุกคนครับ ในวิดีโอก็น่าจะเห็นแล้วนะ title หรือว่าชื่อวิดีโอนะครับ วันนี้เราจะมาทำการดู reaction นะครับผมของ Anime Vanguards นะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยผมเห็นอวยเลยนะครับว่ามันคือ Anime Adventure ที่แบบจริงๆ เอาจริงนะผมก็ทำวิดีโอเกี่ยวกับ Anime Defender เนี่ยมาเยอะมากเลยนะครับ ไอ้ที่มันคล้ายๆจริงๆเนี่ยมันก็ได้แค่กลิ่นอายนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีอันไหนนะครับที่มันจะเหมือนกับ Adventure ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับทุกคนครับ แต่ว่าเห็นว่าเนี่ยมีเด็กๆอวยเยอะมากครับ Vanguard พี่ Vanguard นู่น Vanguard นี่ Vanguard นั่น โอเค ในวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวผมจะมา reaction กันนะครับ ก่อนหน้านี้ Anime Destiny นะครับผมใกล้จะเปิดแล้ว โอ้โห จะมาชนกับ Anime Vanguard หรอ โอ้โห ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับก็มาดูไปพร้อมผมนะครับ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมจะขอเอาเป็นล่าสุดเลยครับ ล่าสุดเลยคือเมื่อวานนะครับ คนดูไปแสนนะครับ ก็ใครที่มีข้อมูลกับคนสร้างนะครับ หรือทีมสร้างอะไรเงี้ย เอาแบบเป็นข้อมูลที่ได้ยินมาก็ได้ หรือว่าเอาแบบจริง ๆ มาก็ได้นะครับ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วใครที่รอก็รอดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับวิดีโอนี้ก็จากกิอะไรอะคิวาตะคิตาวาริอะไรสักอย่างหนึ่งครับเนี่ยคิตาวารินะฮะนะฮะ Anime Vanguards Release Trailer นะครับ เรามารอดูกันว่าเป็นยังไงครับ พร้อมกันเลย ตรงนี้เลย หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม ไปพร้อมกันครับทุกคนครับ อันนี้คือสามนาทีเลยนะ อ่ะ นี่คือ spawn นะ โอ้โหผมต้องเบาเพลงออกว่ะ Anime Vanguards อ่ะ อ่านี่ใครอะซงจินูเหรอ อันนี้ Solo Leveling แน่นอนครับ map ก็รู้ English ใช่ไหมโอ้แต่ท่ามึงเท่ไป อ่า ชาไฮอินครับ โอเค แอนิเมชันก็ smooth ดีนะ อันนี้ดราก้อนบอลนะครับ ก็น่าจะเป็น map แรก ๆ เลยเวจิต้า เฮ้ย มีโกคูแบ็กผมไม่ผ่านเลย คือมี dialogue ด้วยเหรอ เฮ้ย แต่ว่ามันก็ค่อนข้าง smooth นะ ค่อนข้าง smooth เลยครับ ดูจากลักษณะแล้ว อ่า มี stun มีอะไรเงี้ยคล้ายๆกันเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นดันนารุโตะนะครับ แต่ผมว่าด่านเนี่ย ผมว่า Adventure ทำดีกว่านะ เออ แต่ว่าพวกแอนิเมชันเนี่ยต้องรอดูกัน เอ้ย แต่มี info บอกนะครับว่าเวลาเราอัปเกรดแล้วได้อะไร อ่า Escape the Dungeon นะครับ นี่คือ Solo Leveling ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันเป็น map ที่ดีนะ เออ แต่ว่า map แต่ละ map มันก็แบบมันไม่มีอันไหนที่มันเหมือนกับ Adventure แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ มันก็เป็นได้แค่แบบว่าเป็น inspire เนาะ หรือแบบเป็นแรงบันดาลใจในการทำ map นะครับ อ่ะ summon เนี่ย เป็นยังไงเอ่ย นี่มันก็จะหมุนมาใช่ไหม โอเค ผมว่าคุณภาพของ unit เนี่ยมันจะค่อนข้างต่ำไปหน่อย เอ้ย แต่ก็ถือว่าได้ไหม ผมว่ามันก็ได้ มี Ascension ด้วยเหรอ Ascension คืออะไรอ่ะ การจุติเหรอ เฮ้ยแต่ว่าทุกอย่างนี่คือมองแบบ clean มากนะอันนี้คือนิสัยนะครับโลนิสัย เป็นไรเอ่ย ว้าว อันนี้คือ unique ใช่ไหมบวกสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ summon ปุ๊บ อ๋อเราถ้าเราได้เราได้เป็น secret มันจะขึ้นเป็นแอนิเมชันอย่างนี้เหรอ โอเคครับ อันนี้คือ reroll stat นะครับ ใครที่รู้จัก potential นะครับเอามา reroll ตรงนี้ได้ นี่ reroll ได้ อ่า ก็จะมีแบบว่าถ้าได้ S ปุ๊บก็สามารถอันนี้ได้ด้วยนะแบบ confirm confirm อะไรอย่างงี้โอ้นี่อะไรอ่ะ evo นะครับ สามารถดูแบบ preview ได้ครับว่าหลังจากที่เรากด evo เนี่ย stat ตัวละครจะเป็นยังไงนะครับทุกคน โอเค อันนี้คืออะไร time chamber นะครับ ก็คือห้อง เอ เอฟ เค นั่นเอง อันนี้ก็ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ascension อ่า เพิ่มดาวครับ เพิ่มดาว อันนี้เป็นระบบใหม่ดีดีดี อันนี้ Daily Quest นะครับ จะมี Weekly Infinite แล้วก็ Special Quest Special Quest น่าจะเป็น Event นะครับทุกคน อันนี้อลูค้างนะครับ ว้าว อันนี้ Ascension หรือ Shiny วะเนี่ย ส่งไป Ascension เลย โอเค ก็ เปิดวันนี้นะ ดูจากทรงแล้ว น่าจะให้เล่นวันนี้นะครับ ก็วันนี้เวลาเราลงคลิปไปเนี่ย ผมลงคลิปไปเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะได้เล่นกันแล้วนะ หรือเปล่า แต่ถ้ายังไม่เล่นนะครับ ก็คือ ประมาณช่วง ตีหนึ่งเที่ยงคืนประมาณนี้นะคือเวลามันจะมันจะประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนตัวแล้วนะครับผมผมให้ เออ ผมอะ อยากให้มันเป็น map ที่อยู่ยาวๆนะ ส่วนตัวผมโอเคกับ map มันมากๆเลยนะครับ หลายๆเรื่องเลย ค่อนข้างดีเลยครับ อืม ทั้ง Dialog Animation ทุกอย่างเลยครับ ก็ถือว่าดีอยู่ แต่ map บางทีมันแลดูโล่งไปนิดนึง แต่ก็ ไม่น่าจะมีส่วนอะไรถ้า gameplay มันตัวละครมันมันมันทำออกมาสนุกนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะได้จาก map อนิเมะนะครับ ก็คือ การที่มีอะไรให้ทำเยอะๆครับทุกคนครับ แล้วก็เป็นอะไรที่สมมุติว่าถ้าผมได้ Secret มาเงี้ย Secret เนี่ยกว่าเราจะ Ascension หรือการ Evo เนี่ยผมอยากให้มันยากๆหน่อยนะครับ ถ้าง่ายไปเนี่ยมันจะแบบเหมือนไม่ค่อยมีอะไรทำครับ เออแต่ว่าถ้ายากไปมันก็ไม่ดีเนาะ เพราะว่ามันก็อ่ามันน่าจะแบบ friendly ต่อผู้เล่นที่แบบมาเล่นแรกๆ หรือว่าแบบเล่นเรื่อยๆนะครับ โอเค ส่วนตัวก็ถือว่าถ้าให้คะแนนนะ ผมให้ น่าจะสิบแล้วล่ะทุกคน เพราะว่าแต่ว่าต้องต้องรอดูเดี๋ยวผมอาจจะขอ Early Access ลองเข้าไปเล่นดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าใช้ได้เลยครับ อืมใช้ได้เลยใช้ได้เลย แต่ทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงครับว่าเกมมันดีหรือไม่ดีนะครับ สามารถคอมเมนต์กันไปได้นะครับ แล้วใครที่อยากดูเต็มๆนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใต้คลิปมีนะครับ ไปดูได้เลย มีทั้งเรามาดูตรงนี้มันเหมือนกับ มีนิสัยหลักนะครับ แล้วก็นิสัยรองด้วยนะครับ ซึ่งนิสัยรองเนี่ยมันน่าจะมีแบบไม่ใช่ unique นะ หรือว่าเป็นเป็นอะไรที่มันมันน่าจะแบบ ต่ำลงกว่านี้ต่ำก็น่าจะเป็นสีทองนะครับ ไม่น่าจะเป็นสีรุ้งบนบนเนี่ยมีโอกาสเป็นสูงสุดคือรุ้งนะครับ อันล่างนี้น่าจะเป็นทองหรือเปล่า แล้วก็ที่เราสุ่มมาได้เนี่ย secret อย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะได้ไอ้อันนี้มานะครับอันนี้ evo เนาะ อันนี้ก็ stat reroll ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละอันเนาะ ไอ้ส่วน gameplay ตัวเนี้ยทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันก็แค่แบบวางนะครับวางตัวละครอะไรประมาณนี้เนาะส่วนสุ่มนะครับก็จะมี Special Banner นะครับจริงๆมันจะควรจะเป็น Standard ด้วยนะฮะแต่ว่าก็กลายเป็น Special นี่มีชาเฮอินแล้วก็มีนารุโตะนะครับโอบิโตะอะไรอย่างงี้ ซึ่งก็จะคล้าย Adventure ก็คือมันจะมีโอกาสหลุด rate ไปด้านด้านซ้ายด้านขวานะครับก็การันตีก็ ห้าสิบเหมือนเดิมครับสำหรับตัว Legendary แล้วก็ข้างบนจะเป็น Next Banner ส่วนการันตีตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเท่าไหร่ สิ่งที่เพิ่มมานะครับของอันนี้นะครับที่มันดีกว่า Adventure ก็คือ เดี๋ยวนี้นะครับอ่า Anime Defender เนี่ยมันจะมีการขายตัวละครที่ เราสามารถติ๊กได้ตรงนี้นะ แต่จริงๆ Adventure ก็ทำได้นะ แต่ตรงนี้มันแหละดูง่ายกว่านะครับ ก็คือสมมติว่าเอ้ยผมเนี่ยสุ่มอยากได้ตัว Shiny อยากได้ Legendary ผมก็ติ๊กตรงนี้เลยไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดี Animation เนี่ยสุ่มเนี่ยผมว่าค่อนข้างกลางๆนะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ ส่วน stat ตรงที่ดูเนี่ยผมคิดว่าโอเคเลยนะครับ มีชื่อมี mythic นะครับประเภทเขาเรียกอะไรระระดับนะครับผม แล้วก็มีนิสัย Ascension แล้วก็การตัวนี้ฆ่าไปกี่ตัวนะครับ คือ take down นะครับผม เออ ก็ดีก็ดี รอดูครับ Animation หลังจากที่เราสุ่มได้ตัวของอ่า Secret ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าดีก็ใช้ได้ นะฮะนี่ stat reroll ครับก็คล้ายๆเดิมครับ ไม่น่ามีอะไรมากก็ถ้าเป็น S ก็คือบวก damage อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ สูงสุดคือ ยี่สิบ อันนี้ต่ำสุดคือลบสิบอะไรอย่างนี้เอออันนี้ก็ บวกบวกสิบนะสูงสุดครับซึ่งตัว stat potential เนี่ยก็น่าจะเหมือนเดิมครับ หมื่น ตัวเฮ้ยแต่ว่านี่มันเขียนว่า ห้าพัน ในการ roll ทีหนึ่งก็ตามนั้นครับ มีทั้ง roll all แล้วก็ roll แบบทีละส่วนเหมือนกันเลยนะครับ โอเค ส่วนตอน evo เนี่ยจะมีกด preview นะครับ พอเรากด preview เนี่ยเราจะบอกมันจะบอกนะครับว่า damage unit จะเพิ่มเท่าไหร่ มี skill อะไรมาเพิ่มนะครับ แล้วก็มีสอง passive เพิ่ม ซึ่งตัวละครเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีหลาย passive อยู่เหมือนกัน นี่ฮะ อย่างอันนี้เป็นอะไร Ruler Hand นะครับ damage เพิ่ม สี่สิบ นะครับ เมื่อทำ damage กับบอส แล้วก็ Strong Gate Shadow นะครับ damage เพิ่ม สามสิบ ลบระยะเวลานะ Immune to Stun นะครับ เออ แล้วก็ Shadow Commander นี่ก็คือ damage แล้วก็ระยะนะครับ เพิ่ม ยี่สิบ เจ็ดสิบ วินะครับ หลังจากที่ Shadow นะครับผมอยู่ในระยะนะครับ Enter อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไป ซึ่งตัวละครก็จะมี passive ที่แตกต่างกันนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ ส่วน เอ เอฟ เค เนี่ยก็เหมือนเดิมครับ ไม่น่ามีอะไรมาก ก็ถ้าเป็น วี ไอ พี เนี่ย gem ก็จะคูณสอง แต่ถ้ามีพรีเมียมด้วยเนี่ย ก็จะได้ gem อีกนะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็อันนี้คือ Ascent Ascension คิดว่าน่าจะเอาตัวละครที่มันซ้ำปะ อ่ะนารูโตะอ๋ออ่าใช้ซาสึเกะหนึ่งตัวแล้วก็จะมี material ตรงเนี้ยนะครับไม่รู้ว่ามันคืออะไร ในการทำ Ascension อ่ะ Ascend ปุ๊บก็จะเป็นหนึ่งดาวก็จะเป็น mythic แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็น mythic อยู่แล้วใช่ไหมเออใช่ mythic อยู่แล้วเพียงแค่ว่าเพิ่มดาวนะครับคิดว่าน่าจะเป็นตัวซ้ำหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะ โอเคก็ quest ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็คือมี Daily Quest Weekly Infinite แล้วก็ Special ซึ่ง Special เนี่ยก็คือ Event นะครับ Infinite อันนี้ก็จะดีตามวันนะครับ Weekly ก็รีตามอาทิตย์ Daily ดีมากๆถ้ามันจะดีกว่านี้ถ้ามันมี วี ไอ พี นะครับเพราะว่ายังไงเราก็เติม วี ไอ พี ไปแล้วอย่างน้อยก็ให้อีกสักนิดหนึ่งก็ยังดีแต่ว่าก็นั่นแหละอาจจะเป็นเหมือน Pay to Win นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับในวิดีโอนี้นะครับใครที่สนใจอยากเล่นนะครับสามารถจอยเข้า Discord ใต้คลิปได้นะครับแล้วคิดเห็นยังไงนะครับคอมเมนต์นะครับใครที่ไม่คอมเมนต์นะครับก็กดไลค์คนละทีกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใน Anime Vanguards ครับทุกคนครับสวัสดีครับผม